ค่ะ
คุณเป็นคนบ้านอะไรครับ
บ้านน้ำคูค่ะ
เป็นคนบ้านน้ำคู
บ้านน้ำคู จ้ะ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจ้ะ บ้าน
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
แล้วมารักษาที่นี่เนี่ยมารักษา เป็นโรคอะไรครับ
โรคเหน็บชาค่ะ กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นประสาท
จ้า
หมอเขาว่ากระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหม
จ้ากระดูกทับเส้น
แล้วมือของท่านมีอาการยังไงไหม
มันชาจ้ะชาอยู่ตอนนี้ก็ชาแล้วก็หนาน่ะหนาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็กำก็ไม่ได้แหละสองเนี้ยจ้ามันจะล็อก
มันล็อก เป็นนิ้วมือล็อกครับ
จ้าในมือล็อก
ชาแล้วก็ล็อก
จ้าแต่ข้างขวานี่ล็อกแต่ไม่ชา
นะครับ
แต่ก็มันก็ปวด
ปวดอันนี้ปวดอันนั้นชาแต่ล็อก
จ้า จ้า
อันนี้ปวดก็ล็อก
จ้า
ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงครับกระดูกทับเส้นประสาท
ตรงนี้น่ะ ถ้ามันปวดขึ้นมานะมันปวดมากนะตรงเนี้ยเหมือนจะขาดเลยตรงข้อเข่า
หัวเข่าเนี่ย
จ้า
แล้วคุณ
แล้วเอามือกดตรงข้างๆตรงข้างล่างตรงเนี้ยถ้าเน้นเข้าไปกดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกมีแรงมาก
โอ
แต่พอเวลาเรานั่งอะนั่งโต๊ะนั่งอะไรก็ช่าง
้
ถ้าเราเดินไปอย่างเงี้ยมันจะเหมือนชาไปหมดเลย
ครับแล้วคุณนั่ง
รองเท้าร่วงออกจากตีนก็ไม่รู้สึกเลย
ย่อๆได้ไหม
นั่งได้ค่ะ นั่งได้แต่เวลาลุกขึ้นมันจะ ชาไปหมดเลย
นั่งได้แต่ไม่ได้นานหรอก
มันไม่ได้นานแต่ไม่นาน
นานไหม นั่งไม่ได้นานแต่พอหนึ่งนั่งไม่ได้นานสองลุกเลยนี่ไม่มีแรงจะลุกแล้ว
จ้า จ้า มันแบบว่ามันเหมือนชาข้างซ้ายนะเหมือนชาไปหมดอ่ะ
ปวดจนถึงในสะบ้า
จ้า
นะครับนี่กระดูกทับเส้นประสาทนะครับนิ้วมือล็อก
จ้า จ้า จ้า
นะครับกระดูกทับเส้นประสาทอยู่ตรงเอว
ล็อกแล้วก็เหมือนชาด้วย
แล้วก็มือชาล็อกฝั่งนี้ก็ล็อกปวดข้อปวดตามข้อนะครับ
จ้า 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 นิ้วเดียวแค่นี้ค่ะ
โอเคนะครับ
จ้า
มารักษาวันนี้มาในฐานะ รักษาเป็นวิทยาทานถวายแก่องค์พ่อหลวงรัชกาลที่
จ้า ค่ะ
10นะครับ
ค่ะ
คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับ ข้าแต่องค์บารมีองค์พ่ออยู่หัวรัชกาลที่10ข้าพเจ้านายวิเชียรดวงศรี ทดแทนคุณแผ่นดิน รู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดี
จ้า
ถึงจะเป็นคนไม่ดีปัจจุบันข้าพเจ้าสร้างบารมีรักษามนุษย์ ข้าแต่ท่านผู้มีอำนาจ ทุกหมู่เหล่านะครับ ถ้าข้าพเจ้าทำถูกทำควรแล้วช่วยส่งเสริมหน่อยครับเพราะว่าการที่คนจะเอาใจรักษาคนนั้น มันจะหายไปในสังคมเมืองไทยเราแล้วครับ นะครับเพราะว่าคนรักษาที่นี่ก็หนึ่งไม่รวย สองเป็นคนจน แต่ที่สร้างเพราะใจรัก การรักษาและโอบอ้อมอารีเมตตากรุณาประชาชนคนไทยขององค์พ่ออยู่หัวสุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายพระพร
ขอถวายพระพร
ให้องค์พ่ออยู่หัว
ให้องค์พ่ออยู่หัว
รัชกาลที่ 10มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
รัชกาลที่10 มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ขอให้ท่านทรงพระเจริญ
ขอให้ท่านทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนานด้วยเทอญ
ยิ่งอยู่นานด้วยเถิดสาธุ
สาธุสวัสดีครับผม